วิธีการบำบัดรักษาทางกิจกรรมบำบัดเนี่ยหนึ่งเลยก็คือ โอ ที มักจะต้องดูเรื่องของ เอส ไอ เนาะแล้วก็ไปดูว่าพื้นฐานตรงไหนของเขาที่มันยังไม่ค่อยดีเนี่ยเราก็จะไปปรับที่พื้นฐานก่อน เอส ไอ เป็นเหมือนตัวเบสนะคะที่จะทำให้เขารับรู้หรือปรับตัวได้โอเคก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปฝึกเรื่องของ อี เอฟ หรือเรื่องอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้เขารับได้ดีขึ้นเนาะ ทีนี้ก็จะมีคำแนะนำนิดหน่อยนะคะ ถ้าในห้องฝึก โอ ที ก็จะฝึกแบบเอ่อ intensive เนาะว่า vestibular ยังไง proprioceptive ยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมีคำแนะนำค่ะ ที่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถทำได้ แล้วก็มักจะเป็นคำแนะนำที่นุ่นมักจะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ที่มีน้องสมาธิสั้นนะคะอ่าเอาไปทำเนาะจริงๆในการประมวล sense แต่ละ sense นะคะ พฤติกรรมการแสดงออกของเขาเนี่ยเขาอาจจะเด่นชัดในบาง sense เช่นบางคนเด่นมากเลยว่ากระโดดทั้งวัน ก็คือน่าจะเป็น vestibular แหละ แต่เวลาที่เรากระตุ้นเขาหรือว่าแนะนำคุณแม่เนี่ย คุณนุ่นจะไม่ได้ไปแนะนำ sense ใด sense หนึ่งเดี่ยวๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสมองมันต้องประมวลร่วมกันใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะแนะนำว่าให้กระตุ้นทั้งสามอย่างหลักของเขาเนาะ ก็คือทั้ง vestibular proprioceptive แล้วก็ tactile เลย โดยที่รูปแบบกิจกรรมที่แนะนำอะค่ะ ก็คืออยากให้เขาทำกิจกรรมที่ได้การรับความรู้สึกทั้งสามอย่าง โดยที่มันควรจะสนุก <laughs> เพราะว่าถ้ามันสนุกเขาจะทำด้วยความเต็มใจ เขาจะวิ่งด้วยความเต็มใจ เขาจะเล่นมันด้วยความเต็มใจ แล้วก็รับรู้มันอย่างเต็มที่ แล้วก็ต่อเนื่องอาจจะครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที หรือว่าหนึ่งชั่วโมงเงี้ยค่ะ อ่า กิจกรรมที่มักจะแนะนำก็คืออาจจะใช้เวลาในช่วงเช้าถ้าทันนะคะ หรือช่วงเย็นหลังเลิกเรียนใช้เวลาไม่มากแค่ครึ่งชั่วโมงก็ยังดีอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ เช่นอาจจะเล่นเตะฟุตบอลกับคุณพ่อ การได้ไปวิ่งรอบหมู่บ้านก่อนตอนเช้านะคะ การกระโดด การเล่นสไลเดอร์ อ่ะ นั่งชิงช้าปีนป่ายขุดทรายตักทราย สถานที่ที่จะช่วยได้มากเลยก็คือสนามเด็กเล่นของโรงเรียน หรือว่าสนามเด็กเล่นในหมู่บ้าน ละแวกบ้านสวนสาธารณะอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีอุปกรณ์ที่เด็กสามารถกระตุ้น vestibular กระตุ้นการปีนป่าย กระตุ้นเล่นดินเล่นทรายได้เนาะ คือสนามเด็กเล่นใช่ไหมคะ ก็จะบอกคุณแม่ว่าพยายามให้เขาได้กิจกรรมเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ อ่า ถ้าทุกวันไม่ไหว ถ้าทำตอนเช้าไม่ไหว เอาเป็นตอนเย็นได้ไหม หลังเลิกเรียนที่คุณแม่ไปรับเขา แล้วก็รอให้เขาเล่นที่สนามเด็กเล่นสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ค่อยกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เด็กก็จะได้รับเซนซอรี่เหล่านี้เข้าไปอย่างสม่ำเสมอ แล้วเขาก็รู้สึกสนุกนะคะ อ่า ทีนี้นอกจากกิจกรรมที่เป็นแบบนั้นเนาะ บางคนอาจจะบอกว่าไม่สะดวกเลยคุณครูไม่มีเวลาเลย โรงเรียนจอดรถไม่ได้ด้วย ต้องรับขึ้นรถกลับบ้านเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีกิจกรรมที่สามารถกระตุ้นเรื่องของ proprioceptive vestibular tactile อย่างกิจกรรมนี้ค่ะ ได้ทั้งสามเซนส์เลย แล้วก็ทำในบ้านได้ด้วยเนาะ ก็คือกิจกรรมการม้วนตัวแน่นๆในผ้าห่มค่ะ อ่ะอันนี้อาจจะเป็นผ้าที่ดูเป็นในห้อง เอ่อ therapist ห้องของ โอ ที นิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าคุณแม่ทำจริงที่บ้านนะคะไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าแบบนี้ก็ได้ เป็นผ้าอะไรก็ได้ค่ะ ผ้าห่ม ผ้านวม ผ้าที่มันผืนใหญ่ๆห่มเด็กได้ทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เขานอนตรงริมผ้าเนาะแล้วก็เราก็ออกแรงม้วนเขาให้มันมีความแน่นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เราอาจจะบอกเขาว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นโรตีอ่ะรอบนี้หนูจะเป็นโรตีอะไร เป็นโรตีช็อกโกแลต เป็นโรตีกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็เล่นกัน แล้วก็ม้วนเขาให้แน่น แล้วก็ค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยหนึ่งสองสามโรตีพร้อมจะออกมาหรือยังก็ให้เขากลิ้งปรึ๊ดออกมาจากผ้าอย่างเงี้ยค่ะ กิจกรรมแบบนี้ก็จะได้รับการกระตุ้นทั้งสามเซนส์เลยนะคะ แล้วก็เด็กเขาไม่รู้สึกว่าเขากำลังถูกฝึกอยู่ เขาจะรู้สึกสนุก แล้วก็ถ้าทำด้วยกันในบ้านนะคะ มันก็จะได้เรื่องของปฏิสัมพันธ์ด้วยเนาะเขาก็จะรู้สึกว่าวันนี้คุณแม่มีเวลามาเล่นกับเขา คุณพ่อมีเวลามาเล่นกับเขานะคะ อ่านอกจากกิจกรรมเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่กระตุ้นเรื่องของ proprioceptive นะคะ เด็กของเรามักจะมีปัญหาเรื่องของการกะแรงไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะ ชอบเล่นแรงๆ ชอบกระแทก อ่าหยิบของแรงๆ ชอบทุบ ชอบโยน ชอบปา ชอบเคาะ ใช่ไหมคะ สิ่งเหล่านี้เป็นลักษณะของการต้องการ proprioceptive เนาะ ดังนั้นเราจะแนะนำเป็นกิจกรรมที่ต้องออกแรงผลักดึงดันผ่านข้อต่อนะคะ อย่างเช่นอันที่หนึ่งเนาะ กิจกรรมการเล่นรถบรรทุกส่งของแบบนี้ค่ะ คุณแม่ไม่จำเป็นต้องมีรถสวยงามแบบนี้ก็ได้เนาะ อาจจะใช้เป็นตะกร้า ตะกร้าผ้าที่คุณแม่มีที่บ้านนะคะ แล้วก็เอาผ้ารอง เอาตะกร้าวางบนผ้าอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาของใส่ในตะกร้า ให้มันมีน้ำหนักนิดนึง แล้วก็ให้เขาเข็นค่ะ เหมือนเป็นรถบรรทุกอะค่ะ อ่า คุณแม่อาจจะเอาของเล่นมาวางก็ได้ว่ารอบนี้เอาบล็อกไปสองอัน อ่ะ เข็นใส่ในตะกร้า แล้วก็เข็นไปถึงปลายทาง แล้วก็ให้เขาไปสร้างเป็นบ้าน เสร็จแล้วกลับมาเอาอีกนะ ทีละสองชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้เอ่อทำกิจกรรมที่มันเป็นการออกแรงผ่านเอ่อ proprioceptive ได้นะคะ หรือว่าอันที่สองค่ะ เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าซานตาคลอสส่งของขวัญเนาะ โดยการใช้ผ้าอาจจะเป็นผ้าผืนเมื่อกี้ค่ะ ที่เราม้วนโรตีกับเขาเนี่ย ให้เขาเนี่ยเอาของเราอาจจะเอาของวางให้มันมีน้ำหนักนิดนึงเพื่อให้เขาเป็นคนลาก ในรูปเด็กอาจจะเป็นคนนั่งเนาะ แต่จริงๆแล้วเราเราอยากให้เขาเป็นคนลากนะคะ เอาของวางบนผ้าให้มันมีน้ำหนักหน่อย แล้วก็ให้เขาเป็นคนลาก เป็นซานตาคลอสเอาของต่างๆไปส่งอย่างเงี้ยค่ะเนาะ แล้วก็ทำหลายๆรอบเนาะ อันที่สามค่ะ ก็คือกิจกรรมคลานมุดลอดค่ะ การคลานการมุดการลอดเนี่ยเขาจะต้องใช้เรื่องของ proprioceptive ค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ ใช้เรื่องของการวางแผนการเคลื่อนไหวค่ะ เขาจะต้องระมัดระวังเนาะ จะต้องเอาหัวไปทางไหน เอาขาไปทางไหน เพื่อที่จะปีนข้ามไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ากิจกรรมการกระโดดก็ได้ ซึ่งการกระโดดอย่างคราวที่แล้วก็เคยแนะนำไปก็คือสามารถทำในบ้านได้ โดยที่เราอาจจะใช้สกอตเทปสีอะค่ะ mark ที่พื้นเนาะ แล้วก็มีกติกาบอกเขาว่ารอบนี้จะกระโดดไปแต่ละอย่างยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมการกระตุ้นหลักๆก็คือ proprioceptive เนาะที่สามารถทำได้ในบ้าน ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ เล่นกันได้ในบ้าน เราอาจจะถ้าเขามีพี่น้องเราอาจจะชวนทั้งพี่ทั้งน้องอะค่ะเล่นด้วยกันเนาะ มันก็จะได้เรื่องของสัมพันธภาพในครอบครัวด้วยนะคะอ่าอีกอันนึงค่ะก็จะเป็นกิจกรรมการกลิ้งหมุนตัวบนผ้าห่มเนาะ อันนี้ก็จะได้ทั้งสามเซนส์เหมือนกัน แล้วก็ทำได้ในบ้านเหมือนกัน เราก็จะใช้ผ้าห่มผืนเดิมที่เราลากซานตาคลอสเมื่อกี้นะคะ เอามาวางนอนเนาะอ่าแล้วก็ให้เขาเนี่ยกลิ้งตัวไปบนผ้าห่มนั้นนะคะ โดยที่เราอาจจะกลิ้งแบบมีเป้าหมายเนาะ เช่นเราอาจจะวางบล็อกแบบนี้ค่ะ แบบที่ยังไม่ต่อเนี่ยเอาไว้ด้านหนึ่ง แล้วเขาก็มาหยิบนะคะเอาเราอาจจะให้คำสั่งเขาก็ได้ เช่น รอบนี้ให้หนูหยิบได้ครั้งละหนึ่งอัน รอบนี้หยิบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม รอบนี้หยิบสามอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกในเรื่องของการฟังและการทำตามคำสั่งด้วยเนาะอ่ะเสร็จแล้วพอเขาหยิบได้ให้เขากลิ้งตัวค่ะไปบนผ้านั้น พอไปถึงปลายทางของผ้าก็ให้สร้างเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอยากสร้างให้สูงที่สุดให้เยอะที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เนาะพอวางเสร็จแล้วก็กลิ้งตัวกลับมาทำอีกไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบหรือว่าได้ทั้งหมดที่เขาต้องการอ่ะเขาสร้างบ้านเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็จะได้กิจกรรมที่กระตุ้นทั้ง เอส ไอ ด้วยเนาะทั้งสามเซนส์เลยนะคะ แล้วก็กระตุ้นในเรื่องของการคิดวางแผนว่าเขาจะทำอะไรควบคุมตัวเองทำตามกติกาอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แนะนำว่าสามารถทำได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ อีกกิจกรรมหนึ่งเนาะก็จะเป็นกิจกรรมการคลานหาสมบัติอ่าใต้ผ้าห่มนะคะ เห็นไหมคะว่าผ้าห่มใช้ได้หลายหลายอย่างมากๆเนาะก็อาจจะเป็นลักษณะของการขึงผ้าห่มไว้กับพื้น ทับให้มันแบนๆเลยก็ได้ แล้วเวลาเขาเข้าไปก็คือต้องคลานตัวแบนๆเหมือนทหารนะคะ หรือว่าเราจะใช้การทำแบบแบบนี้เหมือนสร้างบ้านเนาะเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นใช่ไหมคะ อาจจะไปผ้าคลุมโต๊ะ หรือว่าคลุมเก้าอี้ แล้วก็ทำให้เป็นแบบมีบ้านเข้าไปข้างในได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราอาจจะเล่นเป็นการหาสมบัติ เช่นเอาของเข้าไปซ่อนใต้ผ้าห่ม แล้วก็บอกเขาว่ารอบนี้หนูจะต้องไปตามหาอะไรออกมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะได้ทั้งเรื่องของ vestibular เนาะที่จะต้องเคลื่อนไหว proprioceptive คลานเข้าไปแล้วก็ tactile ที่ได้จากผ้าห่มเนาะรวมถึงเขาก็จะได้เรื่องของการฟังคำสั่ง การทำตามกติกาอ่ะควบคุมตัวเองนะคะ ที่จะต้องทำตามกติกาหยิบออกมาตามบอกได้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีพี่น้องหรือมีเพื่อนเนี่ยก็สามารถได้ในเรื่องของอ่าทักษะการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนได้ด้วย ต้องผลัดกันเล่นนะ ตอนนี้หนูต้องรอเพราะตาเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ กิจกรรมแบบนี้ก็จะเหมาะกับเด็กกลุ่มสมาธิสั้นเนาะ อ่า โอเค ทีนี้เมื่อกี้จากที่พูดมาทั้งหมดอะค่ะ มันก็จะเป็นกิจกรรมเพื่อการกระตุ้นเนาะ ให้เขาให้เขาได้เซนส์ทุกอย่างอย่างที่ควรจะเป็นทั้งแบบ outdoor แล้วก็ทำในบ้านได้เนาะ ทีนี้เอ่ออย่างที่บอกว่าเรื่องของ sense เนี่ยมัน มี sense เรื่องของ proprioceptive ใช่ไหมคะ การรับรู้ในกล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อที่ มันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของ arousal ได้ด้วยอ่าก็คือระดับความตื่นตัว อ่าอีกกิจกรรมหนึ่งที่แนะนำอะค่ะ ก็คือเด็กกลุ่มสมาธิสั้นของเราเนี่ยเขาจะควบคุมตัวเองได้ยากโดยเฉพาะเวลาที่เขาต้องมานั่งทำอะไรที่อยู่นิ่งๆใช่ไหมคะ ที่เป็นปัญหาเยอะๆเลยที่คุณแม่มักจะคุยก็คือเขาทำการบ้านเองไม่ได้เนาะ ทำการบ้านเองไม่ได้ เพราะว่าถ้าแม่ไม่คุมอ่ะเขาอยู่ไม่ได้เลยเขาทำไม่เสร็จเขาเอ่อไม่ยอมนั่งทำทำได้แป๊บเดียวลุกอีกแล้วหรืออะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะแนะนำเป็นกิจกรรมอ่าหลังจากเลิกเรียนเล่นกันก่อนนะคะ เล่นเพื่อกระตุ้นเมื่อกี้ก่อน หรือเขาอาจจะไปเล่นสนามเด็กเล่นมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะอ่ะกลับมาบ้านละ ตอนนี้ถึงเวลาที่กำลังจะเริ่มทำการบ้านกันละเนี่ยค่ะ ก็จะแนะนำให้ใช้กิจกรรมที่เรียกว่าการนวดบอลก่อนอ่าเพื่อทำให้เด็กเนี่ยสงบลงเนาะระดับเป็นการปรับระดับความตื่นตัวของเขาอะค่ะอาจตอนที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมยัง alert วอกแวกนั่นนี่อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมานวดบอลก่อนกระตุ้น proprioceptive ตัวนี้เข้าไปก่อนปุ๊บเขาจะนิ่งลงอ่ามันจะเหมือนกับตอนที่เราไปนวดอะค่ะ ถ้ามีคนมาบีบนวดเราเราก็จะรู้สึก สบาย อยากอยู่นิ่งๆ ใช่ไหมคะ ไม่อยากจะลุกไปกระโดดโลดเต้นเนาะอ่าก็เราจะใช้การรับความรู้สึกแบบนี้กระตุ้นเขาเข้าไปก่อนนะคะ โดยการใช้ลูกบอลนะคะ ถ้าไม่มีบอลก็คือใช้หมอนได้ กดนวดตามบริเวณแขนขาหลังนะคะอ่าเดี๋ยวจะมีวิดีโอแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะ เออช้าไหมนะคะ อ่าเดี๋ยวลองเปิดดูแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเนาะวิธีการนะคะเราจะให้เด็กนอนคว่ำอ่าในวิดีโอนี้อาจจะไปหามาจากใน YouTube เนาะในนี้เขาก็เป็นคุณแม่นี่แหละค่ะแล้วก็นวดให้กับเด็กที่บ้านทำที่บ้านเนาะเขาก็จะให้เด็กๆนอนคว่ำแบบนี้นะคะแล้วก็จะใช้ลูกบอลลูกใหญ่แบบนี้นะคะมากดนวดตามลำตัวตามแนวยาวนะคะโดยจะเริ่มจากหลังข้างบนหรือขาก็ได้นะคะแล้วก็นวดไปตามแนวยาวแบบนี้นะคะโดยพยายามออกแรงที่ลูกบอลอย่างสม่ำเสมอ อ่าอันนี้เขาก็บอกว่าถ้าลูกบอลแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถใช้หมอนนะคะ แทนลูกบอลได้อ่าถ้ากรณีเป็นลูกบอลทำอย่างนี้นะคะ ก็คือกลิ้งตามแนวยาวเห็นไหมคะ แต่เราจะไม่ได้กลิ้งเบาๆเนาะเราจะออกแรงกดไปด้วยค่ะอ่ะกดแล้วก็ลูบไปตามหลังของเขาตามแนวยาวแบบนี้นะคะ เราจะไม่เดาะให้เขารู้สึกตื่นเต้นเนาะแต่กดมันก็จะรู้สึกเหมือนถูกนวดนะคะอ่าอาจจะทำสักห้านาทีหรือสิบนาทีนะคะ โดยที่ทำในห้องที่มันไม่มีเสียงรบกวนสงบสงบหน่อยนะคะอ่าถ้าไม่มีลูกบอลแบบเมื่อกี้ก็สามารถใช้หมอนกดไปตามแนวยาวของร่างกายเหมือนกันได้นะคะ อาจจะทำไปสักห้านาทีสิบนาทีนะคะอ่ากางเกงเลื่อนกางเกงนิดนึงเนาะอ่าอันนี้คุณแม่นะคะ ก็อ่าพอทำเสร็จแล้วสักห้านาทีสิบนาทีหรือจนรู้สึกว่าอ่าเด็กสงบดีแล้วโอเค พอเราทำแบบนี้เสร็จนะคะเราก็ค่อยชวนเขาโอเคอ่ะเรานวดบอลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งเก้าอี้เตรียมทำการบ้านกันนะอย่างเงี้ยค่ะเนาะอ่าเด็กก็จะปรับตัวแล้วก็พร้อมมีระดับความตื่นตัวที่นิ่งลง พร้อมที่จะนั่งแล้วก็ทำกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิได้นะคะ ทีนี้ในตอนการทำการบ้านนะคะ ก็ส่วนใหญ่เลยเนาะก็จะถามคุณแม่ว่าที่เขาทำการบ้าน คุณแม่บอกว่าเขานั่งทำการบ้านเองไม่ได้เลย วอกแวกตลอดทำไม่เสร็จแม่ต้องนั่งชี้ชี้ชี้ตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะส่วนหนึ่งก็คือจะถามว่าน้องนั่งทำการบ้านที่ไหน เพราะว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะค่ะมีผลต่อสมาธิเนาะไม่ใช่แค่เฉพาะกับเด็กแม้แต่ตัวเราอะค่ะ สมมุติเราต้องไปนั่งทำงานในที่ที่กลางกลางร้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะ สมมุติเนาะเราต้องไปนั่งเอาคอมพิวเตอร์ไปนั่งทำงานตรง food court ในห้าง ที่คนวุ่นวายเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะต้องใช้ความพยายามที่จะ concentrate มากกว่า การที่เรานั่งทำงานอยู่ในห้องสมุดถูกไหมคะ ที่มันเงียบๆที่มันไม่มีใครเสียงดังเนาะเด็กๆก็เช่นกันค่ะ แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเขาวอกแวกง่ายเนาะดังนั้นเราอาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมอะค่ะ ในการนั่งทำงานของเขาเนาะเช่นอ่ะแสงเป็นยังไง เสียงเป็นยังไงจำนวนคนที่อยู่รอบตัวเขาเป็นยังไงอ่าที่เจอได้บ่อยๆก็คือพี่นั่งทำการบ้านแล้วมีน้องเล่นอยู่ข้างๆ แล้วน้องก็คือตุ้มตั้มตุ้มตั้มสนุกสนานมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ คนพี่ก็คืออดใจไม่ไหวนะคะ ก็จะต้องมองน้องก็จะต้องเออขอแวะลงไปนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะเนาะอันนี้ก็อาจจะต้องแนะนำว่าขอขอแยกก่อนตอนที่พี่ต้องทำการบ้านนะคะ ช่วงเวลาค่ะ เวลานั้นมันเหมาะสมไหมมันดึกมันเช้าอ่าอุณหภูมิเป็นยังไงเขาอาบน้ำหรือยังเขาสบายตัวดีหรือยังมันร้อนไปไหมมันหนาวไปไหมหรือมันยังไงนะคะอ่าสิ่งที่ต้องดูเนาะก็จะเป็นเสียงรบกวนนะคะ อยู่ใกล้ทีวีหรือเปล่า นั่งทำการบ้านหน้าทีวีไม่ work แน่นอนนะคะ นอกจากพวกทีวีก็จะเป็นเช่นอยู่ใกล้กับชั้นเก็บของเล่นไหม อ่าใกล้กับที่ที่เขาจะเอามือไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเล่นกับมันหรือเปล่านะคะ มีคนชวนคุยหรือมีน้องเล่นอยู่ใกล้ๆ มีคนรบกวนหรือเปล่าเนาะ รวมถึงอุณหภูมิแล้วก็ความสบายตัวของเด็กเนาะ เช่น อ่า ถ้าเขามีลักษณะของการรำคาญร้อนเหนียวตัวไม่สบายเลยอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเลือกจากการอาบน้ำก่อน ทานข้าวเสร็จก่อนไม่หิวละ ไม่ร้อนไม่เหนียวตัวละ แล้วค่อยมาทำการบ้านกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เขามีสมาธิที่จะ concentrate กับงานได้มากขึ้น